เงินไม่ขาดมือ 3 วันเกิด เทวดาประทานพร ชีวิตมั่นคง การเงินคับคั่ง โชคลาภก้อนใหญ่วิ่งเข้าหา 1. คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันนี้ถือว่าดวงชะตาดีมากๆ เป็นช่วงขาขึ้นของดวงคุณ ชีวิตจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องดีๆเข้ามา ดวงชะตามีปัจจัยเอื้อให้ประสบความสำเร็จได้ง่าย เหลือแค่ลงมือทำเท่านั้น การงานดีไม่ว่าจะทำงานแนวไหน จะทำงานประจำหรือธุรกิจ จะเริ่มมองเห็นทางรอด มองเห็นแสงสว่าง หน้าที่การงานจะเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น อะไรที่เคยติดขัดก็จะหมดไป ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดวงของท่านยังมีเกณฑ์ที่ดีสุดๆ มีเกณฑ์ได้รับรางวัลก้อนใหญ่ จากการถูกสลากรางวัลใหญ่ เตรียมตัวรับเงินล้าน สุขสบายยาวๆ ไปจนถึงปี 69 เลย 2. คนเกิดวันอังคาร จากนี้ไปชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง จากพริกสู่ดินไปสู่ดาว ดวงเป็นช่วงขาขึ้น ชีวิตจะมีแต่เรื่องดีๆ จะคิดทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่าย ไม่ยากเหมือนที่ผ่านๆมา ปีนี้จะได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินที่ค้างคาไว้อย่างแน่นอน อาจมีเงินเหลือซื้อที่ ซื้อบ้านหรือซื้อคอนโด มั่นคงร่ำรวย ชีวิตมีแต่ความมั่นคงมากขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณเป็นคนที่เก็บเงินออมได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ เตรียมรับเงินล้านสบายๆ ยาวไปถึงปี 66 เลย และ 3. คนเกิดวันอาทิตย์ ในช่วงปีที่ผ่านมา การเงินค่อนข้างผันผวน หมุนเงินไม่ทัน มีปัญหาเรื่องหนี้สิน แต่จากนี้ถือว่าดวงชะตาเป็นช่วงขาขึ้นอย่างมาก ชีวิตจะได้รับเรื่องดีๆ มีโชคลาภดียาวไปถึงปี 69 โดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภแบบทวีคูณเลยทีเดียว จังหวะดวงดาวการเงินมีพลังมาก เตรียมตัวเตรียมใจรอรับเงินล้านได้เลย มีโอกาสถูกสลากรางวัลใหญ่ เอาเงินไปปลดหนี้ปลดสินที่ค้างคาไว้จนหมด มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ หน้าที่การงานมีความเจริญก้าวหน้า สมใจหมาย เรื่องที่ว่ายากจะกลับกลายเป็นเรื่องง่าย เพราะจังหวะดวงดี คุณรู้จักบริหารจัดการงานได้เป็นอย่างดี และมีความสำเร็จอย่างแน่นอน ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ รู้เชื่อ ไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ